อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะพี่ลีน
อร่อยค่ะ
อ่า ไหนคะ น้องนารินอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พี่ตินล่ะคะ
อร่อย
อร่อย ไหนชนดูสิคะ ชนชน ชน บอกตัวดี เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็วเร็วตัวอะไรคะ ออกอะไรคะ
เอฟ ซี น่ะ
เอองวดนี้หวยออกอะไรคะ
หอย
ออก
เลขชี เลข
เลขสี่
ใช่
สี่อะไรคะ
สีเลข
โอเค สี่หนึ่ง งวดวันที่เท่าไหร่นะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ สี่หนึ่งนะคะ อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ